ถ้าเราฝึกแบบป้องกันตัวมันต้องฝึกการเขาเรียกอะไรอะ ทั้งมือครับ ฝึกการที่ ปัด ปัด ยัด เห็นไหม มันต้องฝึกแบบ เนี่ยฝึกมือตรงนี้ให้เกิดสัญชาตญาณแล้วพยายามเวลาเราฝึกนะครับ เราจะไม่ทิ้ง สามเหลี่ยมซ้ายกับขวาอย่างนี้สามเหลี่ยมคือตัวนี้ครับเป็นตัวที่เชฟดูสังเกตเห็นไหมสามเหลี่ยมคือนี้ถ้ามวยท่าเสาเวลายืนเนี่ยจะต้องรักษาสามเหลี่ยมตรงนี้เพื่ออะไรครับ เวลาคู่ต่อสู้จะต่อยเรา เป้าหมายมันแคบ สิ่งที่ผมจะโจมตีได้คือใบหน้าของน้องตะวันดูนะฮะต่อย ตะวันแค่ปัดนิดเดียวขยับนิดเดียวหรือแค่ตะวันแค่บิดตัวนี้ดูนะครับแค่บิดตัว หมัดมันหายแล้ว สมมติผมตามต่อเนี่ย บิดแล้วบัง ฟับ เห็นไหมครับศอกมาได้ ป้องกันนะครับ อันนี้ก็ เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการที่มาแนะนำนะครับ แบ่งปันให้กับผู้ที่ฝึกเริ่มฝึก